สวัสดีค่ะ นี่ถึงแล้ววันนี้มาเที่ยวสวนสยามกัน กว้างขวางมากเลยไม่ได้มาตั้งนานมากแล้ว วันนี้เราจะมาทำอะไรมั่ง
มาถ่ายรูป
ถ่ายรูปเล่นที่สวนสยามนะคะ นี่นะคะที่จอดรถ แบบใหม่แบบสับ กันแดดดีมาก
ร้อนสับสับ
นี่ไม่ต้องจอด ในที่ outdoor แล้ว
อ้าวมี
ไม่มีรถ นะคะแผนที่ สวนสยามตอนนี้นะคะทำใหม่ ใหญ่มาก แล้วจะเดินไปตรงที่ซื้อตั๋วทางเข้ากันก่อนนะคะ ก็จะมีป้ายบอก ตลอดทางว่า อะไรอยู่ตรงไหนเพราะว่าใหญ่จริงๆไม่ได้มานานมากแล้ว นี่นะคะเหมือนเป็นเมืองจำลองเลย มีเป็นแบบ ตึกตึกตึกบ้านบ้านบ้านเยอะๆเต็มหมดเลย
ร้อยเดียวของเล่นร้อยเดียวทุกชิ้นเลยค่ะ
นี่นะคะได้บัตรมาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวเล่นกันเราซื้อแต่บัตรผ่านเข้าเฉยๆนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช้ เอ เอส ลดไปเหลือใบละหนึ่งร้อยบาท ถึงแล้วสวนสยาม ทำใหม่อลังการมาก นี่นะคะเครื่องเล่น signature ของที่นี่ ม้าหมุนนั่นเอง เดี๋ยวนี้เราจะมาถ่ายรูปเล่นกันในนี้เฉยๆยังไม่เล่นเครื่องเล่นอะไร นี่นะคะก็จะมีร้านให้นั่งทานอะไรเย็นๆนี่นะคะใครลืม กางเกงหมวก เสื้อมาซื้อได้ในนี้ก็มีขายเช่นกัน นี่นะคะโซนเพิ่งเปิดใหม่สดๆร้อนๆเลย ชูชูแอดเวนเจอร์ น้องๆหนูๆน่าจะชอบ นี่นะคะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ น่ารักมาก สีสันสดใส ดูการเป็นยังไงบ้างคะกับการเดินถ่ายรูปเล่น วันนี้
ทุกอย่างจ้าไปหมดเลย นี่บ่ายสามแล้ว
แดดดีมาก ใครชอบถ่ายรูปกลางแดดแนะนำเลยนะคะ
แนะนำ
หอคอยอ่าชมวิว นี่นะคะ ในช่วงที่แดด กำลังแรงๆ การมาเล่นในที่มีหลังคาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ข้อดี นี่เข้ามาเลือกได้เลย นั่งอะไรดีคะ
นักผจญภัยทุกท่านโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยไม่ควรปล่อยให้เด็กเล็กใช้บริการตามลำพัง
นักผจญภัย
หิมะเหรอ
เด็ก
นี่ม้าหมุนของเรา เครื่องเล่นที่วันนี้เราเลือกที่จะเล่นนะคะ ฝันฝันวัยเด็ก นี่นะคะสำหรับรูปที่เราได้มาในวันนี้ก็ใช้กล้อง Leica เอ็ม หก แล้วก็ฟิล์มโกดักนะคะ เดี๋ยวไปดูรูปกันเลย